มาปิดท้ายกันที่สมาคมกีฬาจักรยานนะครับก็เลือกให้จุฑาธิป มณีพันธ์นักกีฬาทีมชาติไทยชุดโอลิมปิกเกมไปฝึกซ้อมที่เชียงใหม่นะครับเพื่อให้คล้ายกับสนามแข่งขันจริงมากที่สุดติดตามจากรายงานครับ
ส่งใจไปซ้อมฝากใจไปแข่ง ชีพจรเต้นแรง
หลังจากจุฑาธิป มณีพันธ์ผ่านโควต้าโอลิมปิกเกม 2016 รอบสุดท้ายที่ประเทศบราซิล สมาคมจักรยานแห่งประเทศไทยเน้นการเก็บตัวเพื่อให้ใกล้เคียงกับสนามแข่งขันจริงมากที่สุดที่มีทั้งภูเขามีทะเล ดังนั้นพลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมจักรยานไทยจึงเลือกพื้นที่อำเภอเสมิงอำเภอดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองของจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งมีลักษณะใกล้เคียงที่มีภูเขามีลมแรงในการฝึกซ้อม นอกจากนี้ยังได้จำลองสถานการณ์จริงโดยการให้นักกีฬาชาย 5 คนคอยเป็นตัวลากเพื่อเพิ่มความเร็วของจุฑาทิพย์ให้มีมากขึ้น และตนยังได้เน้นย้ำสตาฟโค้ชต้องเน้นไม่ให้โดนจับฟาวล์ในวันแข่งขันจริงมากที่สุด
ก็ประมาณวันที่1ก็เริ่มซ้อมได้แล้วนะครับแต่จุฑาทิพย์ซ้อม ไปก่อน โดยคณะของเราที่จะออกเดินทาง29เนี่ยก็จะไปสมทบ แล้วก็จะไปดู ช่วยกันเป็นสตาฟโค้ช ซ้อมก่อนแข่งเนี่ยได้ประมาณ2อาทิตย์ ก็น่าจะปรับตัวอะไรได้
แต่สิ่งที่จุฑาทิพย์ต้องทำให้เร็วที่สุดคือการปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศ นอกจากนั้นยังต้องเตรียมจักรยานให้เหมาะกับการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยเพื่อเป้าหมายที่สมาคมตั้งไว้
มันโอกาสเนี่ยมันค่อนข้างจะยากในการอยู่ในอันดับ1 ถึง 20เนี่ย แต่ลุ้นอย่างเดียวขอให้ขี่ให้ครบ ผมคิดว่านั่นคือความหวังที่เราตั้งไว้ แล้วก็ขอขอบคุณตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ทุกคนให้กำลังใจจุฑาทิพย์ ทีมงานทุกคนนะครับซ้อมกันอย่างเต็มที่ นะครับเราแข่งขันนะครับโดยปีนี้เป็นปีมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรง ครองราชย์70 ปี พระราชินี เจริญพระชนพรรษา 84 พรรษา 7 รอบ
นายกสมาคมจักรยานไทยยังบอกเพิ่มเติมอีกว่าขณะนี้น้องบีสจุฑาทิพย์มีสภาพจิตใจที่พร้อมเกือบ 100% แต่ขออย่างเดียวคืออย่าให้มีการบาดเจ็บในช่วงระหว่างการแข่งขัน อำนวยวิเสมอวงศ์สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน